สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น Everest ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นท็อป Titanium Plus นะครับ คันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ และเป็นสีขาวมุกราคาบวกขึ้นไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็สำหรับคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งออปชั่นรอบคันนะครับ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของชุด Victor นะครับ แล้วก็มีการตกแต่งพวกสีดำต่างๆ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าคันนี้เนี่ยแต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหน แล้วก็น่าสนใจแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Everest นะครับขับเคลื่อนสองล้อรุ่น Top Titanium Plus มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง สิบ สปีด ด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษรฟอร์ดนะครับ สีดำเงาพร้อมตะแกรงด้านหลังนะครับ ทำเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวบริเวณด้านหน้าของตัวรถ เพราะเพื่อตัดกับตัวพื้นผิวรถของสีขาวมุกแล้วเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ดูหรูหราด้วย ฝากระโปรงนะครับ มีการติดตั้งตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Everest ที่ไฟมีการติดตั้งครอบไฟหน้าสีดำเงาให้ด้วยนะครับ match กับตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับ สีดำทั้งแถบตัดกับพื้นผิวสีขาวมุกหรูหราแน่นอนนะครับ ซึ่งไฟตัวนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ ก็เวลากลางคืนเนี่ยจะเป็นสีขาวล้วนนะครับ พร้อม Daytime Running Light สีขาวเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อตัดกับพื้นผิวของตัวรถ หรือตัดและตัดกับตัวครอบสีดำเงาก็ได้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ด้านล่างผมมีการติดตั้งตัวชุดสเกิร์ต Victor ตัดสีขอบดำเงาเช่นเดียวกันสำหรับด้านข้าง ติดตั้งคิ้วล้อนะครับ สีดำเงาขนาด สาม นิ้วให้กับตัวรถด้วย ซึ่งเดิมเป็นสีเทากาไฟคันนี้ก็ทำเป็นสีดำเงา ให้มัน match กับตัวสเกิร์ตหน้านะครับ ตัวพื้นผิวรถ แล้วก็ match กับตัวล้อได้ความดุดันมากยิ่งขึ้น คันนี้ได้แม็กยี่สิบอยู่แล้วนะครับ สำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับติดตั้งเบ้ามือเปิดสีดำเงาเช่นเดียวกัน นะครับตรงรุ่น กันริ้วรอยจากการเปิดประตูได้นะครับกันของมีคมนะครับซึ่งเผื่อบางครั้งเราถือติดมือมานะครับก็กันริ้วรอยได้ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับสีดำนะครับ ติดตั้งกันสาดประตู และที่สำคัญด้านบนผมมีการ wrap สติกเกอร์ครึ่งดำครึ่งคันนะครับเป็นดำเงา ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวนะครับ สีดำขาวตัดดำ นะครับเป็นสีรถขาวตัดสีดำนะครับได้ความโดดเด่นขึ้นมาทีเดียว สำหรับด้านท้ายนะครับมีการติดตั้งตัวสเกิร์ตหลังนะครับของ Victor เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมตกแต่งตัวปลายท่อคู่ทรงเลขแปดนะครับ ซึ่งตัวสเกิร์ตก็ตัดสีดำเงาเช่นเดียวกัน และด้านบนนะครับก็ติดตั้งสปอยเลอร์ ทำสี และสติกเกอร์สีดำเงา พร้อมกับ wrap หลังคาสีดำเงา ทำให้ดูสวยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากให้แต่งแนวนี้หรือสไตล์แบบนี้ก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ รถมีพร้อมส่งมอบนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่น Everest ขับเคลื่อนสองล้อรุ่น Top Titanium Plus คันนี้นะครับกับชุดแต่ง Victor แล้วก็ ทำสีสีดำรอบคัน ให้มัน match กับตัวรถนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ